ชมครับวันนี้เรามาตกปลากันที่หนองฝา เดี๋ยวรอเรือมารับครับ รอน้าปองมารับ โอ้โหทุลักทุเล แอบมาลงคนเดียวไม่ชวนครับเลยตามมา มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะหาผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้ไหม ไปชมติดตามชมผลงานกันได้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปหาผลงานกันดีกว่า เดี๋ยวรอพี่ปองมารับกัน โอเคครับ
ไหนนู้นเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มดกัดขาอ่อน นี่แกพี่จอดบัวนี่เลยไง ข้างหน้าเนี่ยบนบัวเลย
พี่กว่าจะดูมันติดตรงนี้ไง
เพราะงี้เหมือนลมเรามันพาลมมันพาไหลอะ โคตรสวยเลยตัวเมื่อกี้ อยู่แล้ว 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 โดนแล้วครับ โอ้โห มาถึงก็โดนเลยครับ โอ้โห
ลงน้ำช้าก่อนไม่เจอ
ปุ๊บ สมกับฉายาครับ ไผ่ปลาเล็ก <laughs> โอ้โห เล็กดีจริงๆ โอ้โห สมกับฉายาครับ ปลาเล็ก ทางถนัดของเขาเลย <laughs> สุดยอดครับยังไงก็เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับผม โอเคครับ ผมตอนนี้โอ้โหเย็นแล้วได้มาแค่ตัวเดียว ก็ ถือว่า จิบน้อยครับ วันนี้ก็ทำร้ายคนแก่ แล้วก็แกล้งเด็ก <laughs> ได้ปลาเด็ก แล้วก็เชือดคนแก่ เป็นไงครับพี่ปอง
โดนเชือดวันนี้
<laughs> โอเคครับผมไงก็ ลาไปก่อนครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมไปกลับบ้านครับเย็นละเดี๋ยวเอาเรือขึ้นกันดีกว่า โอเคครับผม